เดี๋ยวจะมีจับแล้วก็จะได้เรียง
จับอะไรได้
มีรางวัลมีอะไรด้วยค่ะ
อันนี้เป็น
อันนี้ปัจจโล มาช่วยดูแล เป็นของคุณกันยาอีกที อันนี้เป็นช่างภาพ
ทำไมสวยจัง
นี่เจ๊
15 16 ปีที่แล้วอภัชรา
ป้าสวัสดี
กล้องใครคะเนี่ย กล้องใครกล้องใคร
พรทิพย์
ลัคนาลัคนา
พรทิพย์
พรทิพย์พรทิพย์ สวยนะชุด
โอ้โหมันไม่ไหวแล้วเจนีไม่เอามาใส่ไม่รู้จะใส่เมื่อไหร่
สวยมากค่ะโอ้ยผีต้องได้รางวัลแน่ สวยทุกคนเลย
ลงให้
เดี๋ยวถ่ายรูปแจ้ง
เดี๋ยวถ่ายรูปไงจะได้สวยๆ เอ้วันที่เจ็ดเลยก็ต้องไปเลคเชอร์
ไอ้นั่นนะเยาวราชก็ยังมา
แล้ว แต่ขออนุญาตได้ค่ะ
มากันเยอะแยะเลย อ่ะพรทิพย์ไหนวันนี้เอาพร อ้าวยา ดีแค่ไม่เดินมาว่าเรียกลูกบอก
เยอะก็ลายเสื้อลาย
เริ่มทีด้วยไม่ เอาล่ะ
สวัสดีพี่
เป็นนี่ผู้ชายด้วยกันค่ะ ไปคนที่เท่าไหร่ละคนที่สอง ในสองคนไม่ได้แต่งแล้วมีหลานไม่ได้ลง ถ่ายรูปไปเส้นสงสัย
ใช่เจ๊ยังเจ๊ยังเรื่องที่แล้วลงแต่เดี๋ยวแต่เจ๊ยังไม่ได้เปิด นี่ยังไม่เปิดตัว แล้วเจ๊ลง
ไปอย่าลืมไปถ่าย
ไม่อยากเป็นจาไม่เป็นจา นี่ละ
ต้องให้รับของชำร่วย
แล้วก็พรทิพย์ด้วย
แล้วเดี๋ยวเขายังไม่ได้เจ๊เคลียร์กันยังจะได้รู้
เรื่องแต่ชีวิต
ใช่
นู้นน่ะนู้นสำคัญกว่าพี่ช้าง อียังไม่ต้องถ่ายเดี๋ยวอี
ได้ รับของชำร่วยของเราสองคน มาใหม่ ใช่ ตัดนี้ค่ะ ตัดที่ตัดตั้มตัดตั้มประจำ ตัดตั้มอยู่เส้นเหลืองใกล้ๆเอี่ยม เบาพอนะ การจี้ก็ประมาณนี่ปากพวกนี้ก็ใช่ เพราะว่า สวยนะ แต่หุ่นเราอ่ะ
ที่
เออ เปาอังเปา ไม่อะปิ่นต้องตามมนกไปจดเบอร์ ไม่เอาอังเปาทีละ10เบอร์ไป
จ้า
เอาคนที่มาเดี๋ยวมาเยอะกว่านี้มันจะยากของ
เอาไว้รายชื่อ
ร่ำรวยและเอียอยู่นี้แล้วเดี๋ยวเบอร์เจ๊ไว้ดูนะ
อ้าว อีหัว number one
เดี๋ยวมันจะ เอาไป
เฮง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 แข็งแรงแข็งแรง
ขอให้
ขอให้เจ๊เฮงเฮงแข็งแรงแข็งแรง
ไม่นก อาเจ้11นะ อาเจ้หง
อ่ะอีหงกับ
อาเจ้
อีเสียบ11 12ไปเลย
12ไปเลย
เมื่อกี้อี
นะเจ๊นะมากันโอ้น่ารัก ดีใจใส่แดงๆออก
แล้วนะ
ที่ไหนคนไหน อ๋ออยู่ จ้ะนะดีใจด้วย แล้วเจ๊รับอ่างเปายัง แต่หุ่นดีดีเจ๊
กังวลใจมากเลยลั่นจอ
อ๋อ
โอ้โห
รับอ่างเปาแล้วนะ เจ๊รับยังอ่างเปา แต่แล้วอ่างเปามีเบอร์นะ ไม่มีเบอร์ที่อ่างเปาเดี๋ยวมี อะไรรางวัลอะไรมา
ขอยืมความ
อายุสวัสดีครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
แข็งแรงทุกคนนะสวัสดีค่ะ
พี่สวัสดีครับ
แม่สวัสดีค่ะ
อายุสวัสดีครับเชิญลงทะเบียน
นี่ไงเจ้าสาวมาแล้ว
นี่
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวลงทะเบียน
พี่โกโก้สวัสดีครับ พี่โกโก้ เบอร์ 18
เดี๋ยวต้องเอา
สวยมาก
ไม่ฉันจะเอาโคมไฟด้วยไง
ใช่จะได้รับของ
เดินหน้านิด
เดี๋ยวโมรบกวนนะเดี๋ยวที่จะได้ปิด
ได้ครับได้ครับได้ครับ
สวัสดีค่ะ
อายุดีครับอายุดีครับ เบอร์ 18ครับอันนี้เป็นลอตเตอรี่ครับ
ดีนะพี่นุ้ย จ่ายให้
ให้กลับไปเองแล้วก็เป็น
โออ่ะที่จะเข้าไปข้างในแม่ลูก
จวงแล้วอี
โอ้ ช่วยมัน
โกโก้อีโกโก้อีดีอีโกโก้อีดี
เรียกอะไรแม่
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป
แอล
อย่างนี้
แม่ใช่ไหมคะลงชื่อร้องเพลงที่ไหน
ลงชื่อร้องเพลงด้านใน
เปามีเบอร์
ที่กระเป๋าอยู่ที่เขา
แล้ว เดี๋ยวให้น้องไปบอก ตามเบอร์ในอ่างเปาเลยนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวไป ลงชื่อเดี๋ยวไปบอกให้แม่ ประมาณ
กันหน่อยค่ะ ช่างกล้องค่ะ